Twinkle Twinkle ค่ะ คอลเลกชันใหม่น่ารักมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมงานนะคะ มีวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ด้วย แล้วก็จะได้เจอกับศิลปินคนที่เป็นคนออกแบบน้อง Twinkle Twinkle เลยค่ะ น่ารักมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาเห็น pop-up ที่สยามพารากอนนี้นะคะทุกคน
มีโอกาสเจอกับต้าชินด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เจอคุณต้าชินเมื่อกี้ก็แอบกอดไปหนึ่งที แล้วก็ขอถ่ายรูปไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็บอกว่าเราชอบงานเขามากๆเลยค่ะ
คอลเลคชันนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างกับพี่เฟิร์น
ก็คอลเลคชันนี้นะคะ Crush on You ก็คือต้อนรับวาเลนไทน์เลย เป็นการเดินทางของน้อง Twinkle ตั้งแต่แบบเจอกันครั้งแรกยังไง สมัยแบบตัวเขาเด็กๆ แล้วก็พัฒนาความรักตามสถานที่ต่างๆ จนมาเป็นวันแต่งงาน แล้วก็ตัว secret ของเขาแอบกระซิบได้ไหมว่าเป็นแบบเป็นคุณปู่คุณย่าน่ารักมากๆค่ะ
กับพี่เฟิร์นก็คือแบบว่ามีหลายคอลเลคชันมาก
ให้เรียกว่าแทบจะครบค่ะ
เออ
นี่ก็รออันล่าสุดนี้อยู่ค่ะ จะต้องมีเหมือนกันค่ะ
เสพติดเรียกว่าเสพติดได้ไหม
อืม เป็นกำลังใจที่น่ารักดีกว่า คือตามห้องนอนหนู ถ้าทุกคนได้เห็นเวลาหนูถ่าย story ก็จะมีน้องๆติดอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันน่ารักมันฮีลใจอะค่ะ
เวลาเครียดๆมองเล่นกับตุ๊กตามันก็
อาจจะไม่ถึงกับเล่นนะคะ อาจจะตั้งไว้อะไรเงี้ย แล้วก็นั่งมองเขาแล้วรู้สึกว่าเออสดชื่นค่ะ
เออเรียกว่าเป็นการพยายามลดวัยของเรา
อุ๊ยเสียงคุณพีทกิกี ไม่ได้เจอมานาน
เรียกว่าเป็นความพยายามลดวัยของเรา เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มอ่อมแล้วยังไงบ้าง
ซึ่งจริงๆแล้วน้อง Twinkle Twinkle เนี่ยเข้าได้กับทุกวัยนะคะ ทุกคนค่ะ
เออ
ออกแล้วเหรอ
<laughs> ตอบแล้ว
อ่ะพี่
ตั้งอัพนิดนึงนะ
พี่เฟิร์นฝากหน่อยกับคอลเลคชันนี้
ค่ะ คอลเลกชันนี้ก็คนว่าน่ารักแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่แบบตามหารักแท้หรือมีรักแท้อยู่แล้วแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของน่ารักมากจริงๆค่ะ
อ่ะเพิ่งผ่านวันเด็กมารู้สึกยังไงที่แบบเราเป็นแบบโมเดลของวันเด็ก เพราะว่าวันเด็กทุกคนก็จะเอาภาพเรามาแบบว่าอยากเป็นเป็นแรงบันดาลใจว่าแบบเป็นตัวเองนะอะไรแบบเนี้ยเอาภาพพี่เฟิร์นแบบสมัยแบบ
หรอ
แก
ก็จริงๆเรื่องรูปวัยเด็กนี่เป็นเรื่องที่คุณแม่ภูมิใจมากนะคะ เพราะแม่เขารู้สึกว่าเขาดีใจที่เขาถ่ายรูปหนูไว้เยอะ เขาจะแบบขุดมาทุกวันเด็กเลยว่ามีอันนี้นะ มีอันนี้นะ มีอันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะ เป็นความทรงจำที่แบบที่ดีเนาะ เวลาเราเห็นรูปเราตอนเด็กๆ เราก็จะแบบนึกตลกไปว่า โอ้ วันนั้นเป็นอย่างนี้เนาะ วันนี้เราเป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย
แต่นะพี่เฟิร์นก็แบบไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนเพราะมันมีเขาโครงเดิมกับ
ก็
หรอ
ก็แล้วแต่นะคะ
เออ
ก็แล้วแต่รูป บางรูปก็โอเค บางรูปก็ฟันหาย อะไรเงี้ย ก็มีค่ะ
เรามองว่าเราแบบสวยขึ้นไหม
ก็ทุกวันนะ
เออ จ้ะ
เด็กกว่าเดิมเด็กยิ่งกว่าเดิม
ไม่หรอก ก็ ก็แล้วแต่วัน อะไรอย่างเงี้ย ในรูปตอนเด็กๆก็มีทั้งรูปที่เหมือนและไม่เหมือน อะไรเงี้ยค่ะ
เออ หลายคนอยากรู้เคล็ดลับ เพราะว่าเราเห็นเห็นแบบใบเฟิร์นหน้าสดแล้วรู้สึกแบบ
สตาฟ
เฮ้ย มันดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยเหลือเกินอะไรเงี้ย
เลือกผลิตภัณฑ์ในการล้างหน้าและครีมที่เหมาะกับเรา แล้วก็เลือกช่างแต่งหน้าที่เหมาะกับเรานะคะ
เข้าเลยเหรอ เออ เออ มันก็จะช่วยดูแลได้
ใช่ค่ะ
เออจิตใจมีส่วนไหม เพราะว่าแบบเห็นบอกพอเรามีน้องหมาแล้วมันทำให้เรา เอ้ย จิตใจเป็นคนแบบ
ที่ผ่านมาก็มีห่อเหี่ยวบ้างนะคะ จนกระทั่งพีทกีกีมาทำงาน ก็ยอมรับว่าหัวใจชุ่มชื้นขึ้นค่ะ
เออ
อ่ะปีใหม่ปีใหม่แล้วมันมีอะไรที่แบบได้ไปต่อสำหรับเราบ้าง
ปีนี้ที่ได้ไปต่อเหรอคะ
เออ
กองซีรีส์ค่ะ ได้ไปต่อแน่นอน
อืม
หมา
อ่า
ผักการปลูกผักค่ะได้ไปต่อ
ความโสด
เออ
โอ้ต่อยาวๆเลยค่ะอันนั้น
ทำไมอะ ทำไมโสดยาวขนาดนั้นน่ะ
ใคร
เอามัน
มันใครจะไปตอบได้
เอามันไปต่อด้วยเหรอ
เออ
ก็ดูทรงมันมันจะไม่มีไง
เผื่อเราแบบว่าเจอเจออะไร
อืม
ไม่มีใครเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
ในปีนี้ไง
ไม่มีใครเข้ามาเลย หน้าตาเศร้าใจมาก
เกี่ยว เกี่ยวไหมว่า เออ ว่าเราแบบเกี่ยวกับดวงด้วยไหม พอมีความรักแล้วงานมันไม่เลิศหรือยังไง
มีความรักแล้วงานมันไม่เลิศคำถามอ่ะ
<laughs>
อ้าวแต่เธอเคยบอกอยู่ว่าถ้าเธอมีความรักงานก็จะไม่เลิศแต่เวลาไม่มีความรัก
เออ ใช่เพราะ
แสดงว่าตอนนี้งานเลิศเนาะ
งานเลิศ
แต่ว่าปีนี้เฟิร์นว่าทุกอย่างมันไปควบคู่กันได้ค่ะ
อาโอ้ อะไรวะ
เออ
แสดงว่าอยากมีแล้ว
ขอขอแบบควบคู่กัน
เออควบคู่กันได้ คือก็ไม่ถึงกับว่าอยากไม่เหงาหรอกค่ะ
เก่าแล้ว
ถ้าเกิดจะได้มีมันก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อ้าว ถ้ามีจริงแล้วมันจะต้องยังไงคะ มันจะต้องเป็นสเต็ปคนรู้จักมาก่อนหรือยังไง เพราะว่าการเข้าถึงใบเฟิร์นแบบเราเป็นดาราดังอะมันเข้าถึงยาก
ไม่รู้เลย แล้วแต่พรหมลิขิตไง เออเข้ามาทางไหนก็ทางนั้นเด้
เออ
แต่ที่เราเคยบอกว่าแฟนไม่ได้หาไม่ได้หาได้ง่ายๆจริงเหรอสำหรับใบเฟิร์น
เออ จริงมากๆค่ะ
อืม
จริง อ่า คนหาแฟนง่ายก็จะมาเถียง
ไม่มีคนมาจีบเหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีจริง
หรือว่าหรือว่าแบบเราก็แบบสกรีนแบบมากขึ้น
ๆ ไม่มีเลยนะคะ
ไม่ได้
เราเข้าถึงยากเหรอ
ไม่นะคะ
กลัวไหม กลัวไหม แบบว่า เฮ้ย คนนู้นคนนี้ก็แบบเขาก็ไม่กล้าจัดให้เราไง
ส่วนใหญ่กลัวจะเป็นคนอื่นกลัวเราซะมากกว่าค่ะ
อา
เราดุอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เขาเลยค่ะ อาจจะมาดูบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ
คิดไหมว่าเราหรือเราไม่สวยหรือเราไม่แบบ
คิดว่าตัวเองสวยอยู่ตลอดเลยค่ะ ทำไมถึงไม่เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเวย์มั่นแบบนั้นเลยเออไม่แล้วอย่างเงี้ยเขาจะเข้าหาเรายังไงคะ
ใช่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวออกไปอะไรมากมาย
ก็พรหมลิขิตไง
แต่ด่านสำคัญคือเพื่อนเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เพื่อนเราแบบกันซีนรอบข้างเลย
เพื่อนเราอาจจะอยู่ๆชอบเขาขึ้นมาเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออ
จำเป็นต้องฝ่าด่านเพื่อนให้ได้ไหม?
จำเป็นนะคะ
เออ
จริงๆนะ
เพราะถ้าเข้ากับเพื่อนได้ก็จะเข้ากับเราได้
ใช่ เพราะว่าเพื่อนก็สำคัญ ผู้คนในชีวิตคือเพื่อนถ้าเกิดจะได้มีจริงๆนะอยากให้แบบทุกคนเข้ากันได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแหละอืม
เออกลัวแบบว่าใน ผู้ชายในอนาคตเขาจะรับสังคมเราไม่ได้ไหม เพื่อน
อันนั้นเรื่องใหญ่นะคะ แล้วมีแนวโน้มสูงด้วย
เออ
แต่เพื่อนๆเฟิร์นน่ารักค่ะ
อา
ถ้าเขาได้รู้จักแล้วเขาจะรักเองค่ะ
นี
อ่า
่
ล่าสุดได้
แล้วเราเรื่องปลูกผักล่ะ
เออ
ที่ได้ไปต่อยังไงอ่ะ
ไปเวย์อะไรขนาดนั้น
เฟิร์น
เออ
ปลูกผักจริงๆ ก็จะเริ่มจากเพาะเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยหัดค่ะ ก็มีต้นข้าวโพดได้กินแล้ว แต่ว่าฝักก็จะไม่สมบูรณ์จะแบบอะไรเงี้ยก็ลองก็ลองไปอะไรเงี้ยใช่
เรามีเวลารดน้ำต้นไม้อะไรขนาดนั้นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
มีมีเหมือนกันค่ะมีอยู่ค่ะ ก็พยายามสมมติว่าเอ่อหายไปวันสองวันอีกวันหนึ่งก็จะรีบรดหัดใส่ปุ๋ยทางใบบ้างทางดินอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำเกษตรเล็กน้อย
ใครเป็นคนจุดประกายไอเดียนี้
เออ
มัน มันเป็นกิจกรรมของวัยเกษียณน่ะ
ทำไมถึงอยาก
<laughs>
แรงมาก
เออเราเริ่มได้ไงเนาะ
เออ เริ่มได้ไง?
ไม่รู้อยู่เคยอ๋อมีวันหนึ่งรู้สึกว่าถ้าวันเนี้ย เราเสียชีวิตไปมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอะยังไม่ได้ทำบ้าง
โอ้โฮ
แล้วรู้สึกว่าเราอะยังไม่ได้ลองปลูกผักเลย
อ๋อ
ก็เลยเริ่มมาปลูกผัก น่าจะเป็นเครื่องบินหรืออะไรสักอย่างอะนะตอนนั้นก็คิดว่าเออถ้าเกิดเราเสียชีวิตตอนนี้เราเสียดายอะไรบ้างก็หมาก็คิดว่าเดี๋ยวคงมีคนช่วยเลี้ยงแต่ว่ายังไม่ได้ลองปลูกผักเลยก็เลยกลับมาลองปลูกผักดูค่ะ
อืม อ่า
ทำไมอยู่ดีๆเราถึงคิดเรื่องแบบว่าการเสียชีวิตเราไปเจอเหตุการณ์อะไรมา
เออ
คือเป็นคนไม่ได้กลัวว่าเราจะเสียชีวิตหรอกค่ะ แต่แค่เหมือนแบบจังหวะนั้นน่าจะตกหลุมอากาศ แล้วก็แค่เออ ถ้าไปตอนนี้เสียดายอะไรบ้างนะอะไรเงี้ย เอาอยากปลูกผักปลูกเห็ดอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะกลับมาบ้านก็เริ่ม
แล้วแล้วเราปลูกเก่งไหมเพราะบางคนเขาก็ปลูกไม่ขึ้นปลูกแล้วตายอะไรของเราเออ
เออ เออเออไม่สำเร็จ มูไม่ขึ้น
ครึ่งครึ่งเลยค่ะ ขึ้นครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งเลยค่ะใช่
เออเรียนรู้จากอะไรคะ
ความผิดพลาดค่ะ
หมายความว่านี่หมายความว่าเรียนรู้เองเลยเหรอเรียนผิดเรียนถูกเอง
ใช่สิ
โอ้เก่งเนาะ
เราแบบศึกษา search หาอะไรอย่าง
ไม่ดูเออ
ศึกษาค่ะ ก็จะฟังคลิปปุ๋ยไหนใครว่าดีพี่มีมาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีมีผักอะไรที่เราปลูกบ้าง
มะเขือเทศฟักทอง
อ่า
ที่มีแต่ดอกตัวผู้ไม่มีดอกตัวเมีย มีผักกวางตุ้ง ผักคอส ผักเคล ผักแรดิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้
มะเขือเทศกลับ
ลอง
กินเอง
ชาติมาเกิดเป็นปลาบู่ไหม
มะเขือเทศกับชาติมาเป็นปลาบู่
อึ้งเลย อึ้งเลย
ครับผม
อึ้งเลย
หรอต้นมะเขือเทศเหรอ ต้นมะเขือปะ
เออ
ขอโทษแทนพี่กิกีด้วยค่ะ สงสาร
อ่ะแล้ว
แล้วเราได้กินเองไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจบแล้วจะจบละ
คนดู ได้กินค่ะได้กินได้กินค่ะมีมะเขือเทศ
กินเองเลยแล้วแบบ
มีเห็ดได้กิน แล้วก็มีถั่วฝักยาว ถ้าเกิดเพลี้ยยังไม่ลงกินก่อนเพลี้ยได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อ่ะทริปดูแสงเหนือเป็นไงบ้าง
เป็นไงคะ
หนาวมากค่ะ ทุลักทุเลมากค่ะ
เขาบอกว่าเกือบกลับมาไม่ได้เลย
เดี๋ยวว่าชีวิตไม่รอดหรอ
ใช่ คนอื่นเขาเดินทางประมาณวันสองวันก็จะไปถึงเกาะที่เราไปเนาะ พวกหนูใช้เวลาสามวันกว่าก็ยังไม่ถึงจังหวะนั้นก็มีพายุมีพายุอะไรอย่างเงี้ยพายุหิมะค่ะ เขาน่าจะอยากไล่เราออกจากประเทศแต่เรายังดึงดันจะไปค่ะ
พายุมันหนักขนาดไหนคะที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันหนักเหลือเกินรอบนี้
คือขับรถมองไม่เห็นทางเลยอะค่ะใช่
เออ
แล้วก็เต็มถนนแล้วก็ลมพัดแรงอะไรอย่างเงี้ย
หลับตาขับเหรอคะ
ลืมค่ะคุณพีทใครจะไปหลับตาขับรถ
อ่ะ
แล้วเราเจอเราเจอมรสุมอะไรบ้างใบเฟิร์นทริปนี้
เยอะค่ะ ก็อย่างพายุหิมะ แล้วก็บ้านที่เราจองไว้ดันอยู่บนเนินสูงๆ แล้วรถขึ้นไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องลงจากรถกันทุกคน แล้วขนกระเป๋าสิบกว่าใบ
เดินเท้า
พร้อมเอ่อพริกแกง
อืม
ปลาแซลมอนสำหรับทำแกงส้มอะไรเงี้ย ทุกอย่างขนเดินไกลๆตามท่ามกลางพายุ
เตรียมไป
แล้วก็จะแบบลื่นล้มปากแตกอะไรเงี้ย ตามสภาพ
แล้ว อะไรที่บอกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ก็พวกพายุนั่นแหละรถที่ขึ้นไม่ได้แล้วปัดลงมาจากเนินทุลักทุเลอะไรเงี้ยค่ะ
ทุลักทุเลเลย
ก็อันตรายอยู่ค่ะ
แล้วพอเราไปเห็นแสงเหนือแล้วมันเป็นยังไง fulfill ไหม
fulfill ค่ะ เพราะว่ามันมันเหมือนเราเห็นยากนิดนึง ก็จะต้องใส่แต่งตัวรอ แล้วก็ถ้าเขามาต้องวิ่งออกไปให้เร็วที่สุด แล้วก็ต้องรอตั้งแต่ยังไม่ชัด ต้องเช็คค่า เค พี เขาตลอดว่าวันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะได้เห็น
สมกับที่พี่เฟิร์นแบบทุลักทุเลขึ้นไปไหม
สมสวยมากๆค่ะ
เออ
ธรรมชาติเขาสวยมากๆจริงๆ
จริง
เออเขาบอกว่าเราแต่งตัวเต็มนอนนี่จริงไหม
เสื้อหกตัวจักแร้หุบไม่ได้อย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าหนูหนาวมากใช่
ๆมันหนาว
อ๋อห้องโรงโรงแรมมันไม่มีที่พักไม่มีฮีตเตอร์เหรอ
มีค่ะแต่เราชอบใส่ Heattech เพราะฮีตเตอร์มันใส่ไม่ได้ไงมันต้องอยู่ในบ้าน
อ๋อแต่มันก็ยังหนาว อ๋อ
ได้ไปอีกไปไหมคะ
อยากพูดแล้ว
ไปค่ะไปอยากไป
มีมี
ทุลักทุเลทุลักทุเลแค่ไหนก็ไป
แต่จริงๆหนูเป็นมาตรฐานทุลักทุเลอยู่แล้วค่ะทุกทริปจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็เลยชิน
มันเป็นที่พื้นฐานหรือว่ามันเป็นดวงหรือเป็นอุปนิสัยในการเดินทางพื้นดวง
อาจจะเป็น พื้นดวงแล้วก็เป็นกรรมที่ทำมากับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจริง
อ๋อแต่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรแค่แบบว่า
แต่
ความลำบาก
ลำบากลำบากค่ะ
มีอยากไปไหนอีกไหมคะแบบในฝันแบบเฮ้ยเตรียมแล้วทริปต่อไปของเรา
เซาท์แอฟริกา
จริงปะ
อ้าวถามแล้วไม่เชื่อแล้วจะให้ตอบทำไมหรอ
น่ากลัวอยู่นะ
ไม่ถ้าอยากไปเซาท์แอฟริกาเหรอเพราะว่าอะไรอยากไป
ใช่ เพราะว่าเป็นฝันของเพื่อนอีกคนนึงเป็นช่างทำผมอันนี้ก็คือ
เออ
ความตั้งใจของเราก็คือเก็บประเทศที่ทุกคนอยากอยากไปให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
แสดงว่าเราก็สาย support คนรอบข้าง
ใช่เพราะเราไม่ได้มีไอเดียของตัวเองมากมายไงไปไหนเราก็สนุก
คือเราคิดไม่ได้
ใช่เราอาจจะคิดไม่ได้เก่งมาก
ใช่ เออ
แล้วเราโดนวางยาหรือเปล่าเพราะแต่ละทริปเราไม่รู้ว่ามันจะแบบ
อืม
ลำบากขนาดไหน
ไอ้คนไปไม่มีใครรู้เลยค่ะทุกคนลำบากหมดแล้วก็พอเหนื่อยมากๆด่ากันเองด่ากันเองเสร็จเหนื่อยขึ้นต้องรักกันเป็นอย่างนี้ทุกวันวนวนวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
อ่ะโอเคเราดูทริปต่อไปเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคเราดูแฟนใหม่ใบเฟิร์นนะคะ
เออสาธุ
เสิร์ชค่ะ